สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำวิธีการประกอบชุดหลัง gimbal นะครับสำหรับใช้กันกับ ห้องเครื่อง V5 นะครับ ก็ถ้าประกอบไปตามคู่มือนะครับแล้วขันจนตึงนะครับมันก็ อาจจะมีช่วง โยกได้นะครับมีช่วงคอนได้นะครับ ตรงนี้ฮะเราต้องค่อยๆไล่น็อต2ตัวนี้ฮะ ให้มันบีบกับบูชพลาสติกสีดำนะครับให้บูชมันเป่งตัวออกมาครับผม แต่ว่าเราก็ต้องระวังนะครับถ้าเราไขแรงไปก็ น็อตอาจจะขาดได้นะครับอันนี้เราก็ค่อยๆลองไล่ดูฮะ ทีละนิดทีละนิดนะครับ จนกว่าพลาสติกจะเป่งตัวออกมานะครับ โอเค เนี่ยฮะมันก็จะแน่นขึ้นฮะ เนี่ยฮะ ก็จะแน่นเลยฮะ นี่ก็ข้อดีของ gimbal นะครับ ก็ไม่ต้องคอยเปลี่ยน T-bar นะครับเพราะว่าอย่างบางทีถ้าเป็น T-bar เวลาเราเกิดการกระแทกหรือเกิดการปะทะเราก็อาจจะขาดแล้วก็อาจจะต้องเปลี่ยน T-bar บ่อย แล้วก็การทำงานของ gimbal ก็จะค่อนข้างอิสระนะครับผม ก็ซื้อชุดนี้แล้วอย่าลืมซื้อชุดบนด้วยนะครับชุดโช้คบน ครับผมก็ฝากเอาไว้นะครับเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ชุดหลัง gimbal นะครับผม ขอบคุณครับ